จิ้มไปที่น้ำจุ่ม
จิ้มไปที่น้ำจุ่ม
ทางออกที่ดีนะ ทำงานของตัวเองให้ดี ทำงานของตัวเองให้ดีทำให้เสร็จ แล้วอยู่กับ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมากินสุกี้กันนะคะ สุกี้หมู ทุกคนดู โอ้โห มาเลย มากินกันเลยนะคะ โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวขอ ใช้ช้อนหน่อย อือหือเส้นวุ้นเส้นแบบไม่ตัดเลยนะ คน มา จิ้มน้ำจิ้มมาจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มกัน โอ้โหนี่ทุกคนดู จุ่มลงไป น้ำจิ้มสะใจ น้ำจิ้มแบบเด็ดมากทุกคนนะ จุ่มลงไป ทุกคน ไม่ได้กินนาน จิ้มลงไป เอาใส่ถ้วย เพราะเรามีถ้วยอยู่นะคะ เต้าหู้ ช่วงแรกเราจะกินก่อน อะไรเนี่ย นี่เห็ดเข็มทอง จุ่มไปที่น้ำจิ้ม จิ้มไปที่น้ำจุ่ม
จิ้มไปที่น้ำจุ่ม
จิ้มไปที่น้ำจิ้ม อร่อยมากเลย ไม่ได้กินนานมาก อ่ะจิ้มลงไป แล้วก็ สุดยอดมาก นี่อันนี้เต้าหู้ปลา เต้าหู้ปลา ก็จิ้มลงไป ทุกคน มันแบบสุดยอดมาก โอ้นี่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 เห็ดเข็มทอง คนดูเนี่ย เห็ดเข็มทองจิ้มลงไป แล้วก็ สะใจ มีน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะมาเล่า ประสบการณ์ ใช่ เรามี topic คุยกันนะคะ ประสบการณ์ โอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวขอใช้ส้อมนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์เจอคน toxic ในที่ทำงาน toxic ไหม ไม่ใช่ เขาเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลนะทุกคน เขาไม่ได้ toxic หรอก แต่เขาเป็นคนไม่มีเหตุผลน่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธี ไม่ใช่สิ แนะนำ ไม่ใช่สิ แนวทาง ใช่ใช่แนวทาง โอ้โห เราจะมา แนะนำแนวทางสำหรับคนแบบเอาไว้รับมือสำหรับแบบว่ารุ่นพี่ที่ทำงาน แบบว่าที่เขาแบบว่าไม่ค่อยชอบเรา ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำ เอ๊ะ เราทำอะไรให้เขา ใช่ทุกคน ดู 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 จิ้มลงไป ทุกคนดูนี่ จุ่มลงไปให้หมดเลย นี่ ทุกคนดู โอ้ เอา เดี๋ยว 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 นี่ คนดู อู้ น่ากินมาก ขออภัยเนาะ เพราะว่าหิว หิวมาก ก็เลยต้องกินแบบ ขอกินก่อน แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โอ๊ย นี่ เดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบว่า รุ่นพี่ที่ทำงาน ที่แบบว่าชอบแบบว่ายังไงอะ อวดๆบิงๆนิดนึง ชอบใส่ชอบทำให้เราเหมือนแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรให้เขาผิดใจอะไรขนาดนั้น โอ้โห โอ้ยมันอร่อยมาก ทุกคนมันอาจจะเวอร์นะ ดูเวอร์ แล้วก็ อาจจะแบบว่า อุ๊ย มันจะอร่อยอะไรขนาดนั้น มันอร่อยจริงๆนะ ถ้าแบบว่าเราไม่ได้กินนานอะ ทุกคน ดูเนี่ย ดู จิ้มลงไป แล้วก็ ดีมาก เดี๋ยวอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูอีกคำหนึ่งนะ เนี่ย เอาเห็ดเข็มทองด้วย ก็ จิ้มลงไป ขึ้นมา ทุกคนมัน อร่อยสุดๆเลย นี่ กดเพื่อนๆดีกว่า คนดู จิ้ม โอ้ ขึ้นมา โอ้โห เนื้อชิ้นนี้เหนียว เอ้ย หมูชิ้นนี้เหนียวนิดนึง เพราะว่า มันไม่รู้ ทำไมดูจอไม่ค่อยเห็นทุกคน ขอเอาเรื่องขึ้นก่อน คน กินชาบูแล้วก็น้ำอัดลม เป็นอะไรที่เข้ากันมาก แต่ว่าถ้าเรากินไปใช่ไหม เนี่ยตอนนี้เริ่มอยู่ท้องละ ไม่ได้หิวมากขนาดนั้น นี่ โอ้ ตักลงไป น้ำจิ้มราด ให้เพื่อนๆดู โอ้ เป็นไง น่าทาน อุ้ย น่าทานไหมล่ะ โอ้โห นุ่มๆ นุ่มๆ ยุยๆ อืม หืม สุดยอดมาก เนี่ยจิ้มเข้าไป มา ทีนี้ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่า เราเจอเพื่อนที่ เป็นคนที่ทำงานด้วยกันใช่ไหม แล้วรู้สึกว่า เขาเกลียดเรา ใช่ เขาเกลียดเรา แต่ ในที่นี้นะ เราอะเข้างานมาก่อนเขา เราไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาก่อนละ ในเหตุการณ์เนี้ยคือมันเป็นแบบนี้ ก็คือว่า เราเข้างานทำงานมาก่อนเขาใช่ไหม เขาเข้ามาทีหลัง แล้วทีเนี้ยเราก็โดยปกติอะ เราก็ อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยนะ อยู่ด้วยกันแล้ว ทีเนี้ยอยู่มาได้ประมาณปีหนึ่ง แล้วก็ เท้าความก่อนนะว่า ตอนแรกนะคะ มันจะมีน้องคนหนึ่งที่เข้ามาด้วย แต่เขาจะเป็นอีกแผนกนึง ทีนี้เขาหน้าตาดีใช่ไหม ทุกคนก็แบบรู้สึกว่า ทุกคนก็แบบว่า เป็นแบบ เป็นเหมือนเพื่อนกันอะ ทุกคนเข้าใจไหม เป็นเหมือนเพื่อนกัน และหลังจากนั้นนะคะ ทีเนี้ย 1 ปีผ่านไปใช่ไหม เราก็อยู่ด้วยกันกับพี่คนนี้ที่ทำงานด้วยกัน พอทำงานไปเสร็จปุ๊บ เราอะ รู้สึกว่าพี่เขาอะเริ่มแปลก เริ่มแปลกยังไง เริ่มแปลก 1 เวลาเราพูดเรื่องงาน เขาก็เงียบ พูดเล่น เขาก็เงียบอะ เขาพูดแบบคุยกันปกติใช่ไหม เหมือนเพื่อนกันอะ เราพูดกับเขา แล้วทีเนี้ยก็เหมือนเขาก็ไม่ตอบ แบบไม่ตอบเลยอะ อุ๊ย เราก็รู้สึกว่า อ้าว โอ้ สงสัยเขาอยากคุยแต่เรื่องงาน เพราะมันเป็นในเวลางาน ทีนี้ใช่ไหมทุกคน พอไปถึงเราก็โอเค ไม่เป็นไร เราก็ไม่คุย ทีนี้พอไปถึงว่าเราต้องคุยเรื่องงานใช่ไหม พอไปถึงเรื่องคุยเรื่องงานเราก็คุย หลังจากนั้นเขาก็ไม่ตอบอีก เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันน่าแปลกๆแล้วอะ เราก็เริ่มสงสัยแล้ว แต่เราก็ไม่ได้ถามเขาตรงๆนะทุกคน อันเนี้ยการที่ไม่ถามเนี่ยเราก็ควรที่จะถามนะ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจกันซึ่งกันและกันใช่ไหม แล้วหลังจากนี้นะเราก็แบบว่าไม่ถามแต่พอ มันนานเข้ามันหนักเข้าเรื่อยๆแกหนักเข้าแม้กระทั่งว่าทำงานอะ เราทำในส่วนของเราใช่ไหมมันจะมีการแบ่งกันใช่แบ่งกันมันรู้อยู่แล้วว่าแบ่งกันอ๋อสมมติทำตรงนี้นะแล้วพี่ก็มาทำตรงนี้ต่อ อย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็ทำทำทำแล้วช่วงนั้นอะเราติดแบบดูแบบว่านักร้องเกาหลีแล้วทีเนี้ยเราก็ดูเราทำเสร็จในส่วนของเราใช่ไหมเราก็นั่งดูนั่งดูจนเสร็จ นั่งทำงานเสร็จแล้วแล้วเราก็นั่งดูนักร้องใช่ไหมเรานั่งดูนักร้องหลังจากนั้นอ่ะเขาก็นั่งแล้วใช่ไหมทีนี้เขาก็นั่งทำงานของเขาไปแต่เรานั่งเล่นเพราะว่างานของเรามันเสร็จแล้วเพราะว่าเขาไม่คุยกับเราเราก็เออโอเคไม่คุยก็ไม่เป็นไรเราก็ทำหน้าที่ของเราไปหลังจากนั้น มีการไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วหัวหน้าเรียกถาม ว่าทำไมทั้งสองคนถึงไม่คุยกัน เออทำไมเป็นอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาตอบหัวหน้าว่ายังไงรู้ไหมเขาตอบว่า ก็เขาไม่ช่วยทำงาน พี่คนนั้นนะเขาบอกว่าเราอะไม่ช่วยเขาทำงาน แกแกเข้าใจป่ะว่าเวลาที่เราคุยกับคนอื่นพูดคุยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือไม่เรื่องงานอะ แล้วถ้าเขาไม่ตอบอะเราจะอยากคุยกับเขาต่อไหมเราจะอยากช่วยเหลือเขาไหมอะเราก็แบบเอองั้นก็คือปล่อยเลยตามเลยก็ไม่คุยก็ไม่คุยเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปในเมื่อไม่ช่วยทำงานได้ยังไงเราทำส่วนของเราเสร็จแล้ว แล้วเราจะต้องไปนั่งช่วยเขาเหรอ ใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆแล้วนะทำไมถึงต้องพูดว่าเราไม่ช่วยทำงานแล้วหัวหน้าเราก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยทำไมไม่คุยกันเราก็บอกว่าก็เขาไม่ตอบเขาเวลาคุยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่พูดแล้วเขาบอกแล้วเขาก็บอกหัวหน้าด้วยนะว่านั่งดูเกาหลีทั้งวันเขาพูดแบบนี้ เราก็แบบเอ๊ะ หนูก็เลยพอหัวหน้าไปเรียกไปคุยใช่ไหมแต่ว่าเขาคุยทีละคนเขาไม่ได้คุยพร้อมกันสองคน อันนี้ก็อาจจะทำให้ไม่เข้าใจกันด้วยก็อาจจะสื่อสารที่แบบ ยังไงอะมันอาจจะไม่ค่อยลงตัว หลังจากนั้น หัวหน้าก็เรียกเราไปบอกว่าเขาพูดแบบนี้มีนะเราก็บอกว่าอ้าวหนึ่งนะเราก็บอกว่าหนึ่งนะเราอะทำงานในส่วนของเราเสร็จแล้วสองเขาไม่คุยกับเขาแล้วเขาไม่ตอบเขาไม่พูดเราก็รู้สึกว่าหนูก็เลยไม่ได้พูดกับเขาทีนี้หัวหน้าก็โอเคเข้าใจแล้วหัวหน้าก็เลยบอกว่าถ้างั้นอย่าให้งานมีปัญหานะถ้าไม่คุยกันก็ทำในส่วนของใครของมันใช่ไหมอยู่นานไปสักพักหนึ่งเราก็เฉย รู้หรือเปล่าว่า แบบเราอ่ะมีโอแบบอยากลาออกจากงานเลยนะ เพราะพี่คนเนี้ย เพราะว่ารู้สึกว่า อุ้ยทำไมเขาไม่คุยกับเราเขาไม่อยากคุยกับเราเราก็แบบว่า ออกไปทำที่อื่นดีกว่าอยู่กับเพื่อนร่วมงานแบบนี้เรามันไม่มีความสุขไปทำงานก็ไม่อยากจะไปทุกคนเพราะว่าคุย ก็จะไปคุยกับใครอะทำงานด้วยกันอยู่สองคนอะ เออและหลังจากนั้นใช่ไหม เราก็อยู่ไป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 ใช่ไหมทีเนี้ยมันจะมีล็อกเกอร์ที่เราเอาไว้ทำเก็บขนมพี่เขาอะในแผนกเราอะก่อนหน้านู้นที่ว่า1 ปีแรกอะที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะช่วยกันใช่ไหม แบบทำงานช่วยกันคุยกันปกติใช่ไหมคือแรกๆอะ ก็คือขนมซื้อมาเราก็จะใส่เก๊ะแล้วเราก็จะกินด้วยกัน เราจะกินด้วยกันใช่ไหม ทีเนี้ยหลังจากที่พี่เขาอะเริ่มรู้สึกว่าเขาจะแยกตัวออกไปใช่ไหมก็เอาขนมออกไปทีเนี้ยวันนั้นอะเขาเป็นวันหยุด แล้ว ขนมเขาหายหลังจากที่เขามาทำงานหลังจากขนมเขาหายเขามาแล้วเขาก็โพสต์ แบบโพสต์เฟซของเขา Facebook ของเขาอะว่า ไม่มีตังค์ซื้อกินเหรอ ทำไมถึงต้องขโมยของคนอื่นกินอีขี้ขโมยเขาพูดแบบนี้เลยนะ เขาพูดแบบนี้เลย แต่เขาหารู้ไหมว่าคนที่สิ่งที่เขาพูดอะ แกมันไม่ใช่เราเว้ยเราไม่ได้กิน และที่สำคัญนะ ขนมที่แล้วคนที่กินคือใครรู้ไหมหัวหน้า คนที่กินหัวหน้าหัวหน้ากินพอหัวหน้ากินแล้วใช่ปะ แล้ว แต่หัวหน้าแต่พูดตรงๆว่าขนมที่เขาซื้อไว้อะกับขนมที่หัวหน้าซื้ออะมันเหมือนกันแต่โดยปกติของเขาอะเขาจะเก็บใส่ถุงต่างหากแล้วมัด จะไม่มีใครไปยุ่งกับอะไรของเขาแต่ขนมที่วันนั้นที่หัวหน้ากินคือเป็นขนมที่อยู่ข้างนอกถุงของเขา ก็นั่นก็แปลว่าขนมนั้นอยู่ที่ถุงอยู่ข้างนอกก็คือเป็นของพวกเราใช่ไหมของคนที่เหลือ เพราะในแผนกใครซื้อมาไว้แล้วใครจะกินก็กินได้แต่ว่าถ้าอย่างพี่คนนั้นใช่ไหมที่เขามัดใส่ถุงอ่ะก็แปลว่าเขาไม่อยากให้คนอื่นกินเขาก็มัดใส่ถุงได้เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ วันนั้นของเขาเขาบอกว่าของเขาหาย ทุกคนเราก็ไม่ได้กินแล้วหัวหน้าก็กินของตัวเองแล้วเขาพูดแบบนั้นใช่ไหมปุ๊บหัวหน้าไปคอมเมนต์เลย อุ๊ย จัดหนัก จัดเต็ม เลยด่ากันเลย แล้วทีนี้พี่เขาก็แบบประมาณว่า ก็ขนมเขาหายเขาคิดว่ามีคนกินทีนี้หัวหน้าก็แบบว่าก็แกกินของแกแล้วของตัวเองอะจำได้หรือเปล่าเขาก็ว่าแบบนี้แต่ขนมอะเอาตรงๆนะสำหรับเรานะเรารู้สึกว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าของเขาอะใครกินแต่ไม่มีใครไปแตะถุงขนมของเขาเลยนะเพราะว่าแกเข้าใจไหมว่าเขาจากที่เขาไม่คุยกับเราอะเขาไม่คุยแม้กระทั่งกับหัวหน้าเพราะเขาคิดว่าหัวหน้าเข้าข้าง แล้วจนถึงทุกวันนี้จนแม้กระทั่งว่าเขาลาออกไปแล้วเขาลาออกไปแล้วอะทุกคน เขาลาออกไปแล้วแต่ ทุกวันนี้นะก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้เกลียดเขาเลยนะสิ่งที่เขาทำกับเราแบบไม่คุยไม่พูดอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สมมติว่า คือมันมีความรู้สึกคิดว่า เขาเป็นอะไรอ่ะเขาเกลียดอะไรเราทั้งๆที่ปีแรกก็คืออยู่ด้วยกันดีคุยกันดีเขาซื้อส้มตำมาให้กินตลอดซื้อกับข้าวทำกับข้าวมาแบ่งกันกินตลอดเลยนะทุกคน แต่ว่าอยู่ดีๆอ่ะพี่เขาก็แบบ โกรธเกลียดไปเลยอ่ะแบบเหมือนไม่ชอบกูไม่ชอบมึงสุดๆไปเลยอ่ะ แล้ว แต่ว่าคนข้างนอกใช่ไหมที่เขามองมาเป็นพวกแบบหัวหน้าใหญ่ๆที่เขามอง เขาก็รู้ถึงปัญหาว่าแบบไม่คุยกันใช่ไหมแล้วเขาก็เข้าใจว่า ทุกคนจำได้ไหมที่บอกว่ามีน้องพนักงานอีกคนหนึ่งหน้าตาดีเข้ามาทำงาน แล้วเขาบอกว่า สองคนนี้ทะเลาะกันเพราะผู้ชายแก ฉันไม่ได้ใส่ใจใครเลยฉันจะไปทะเลาะกับผู้ชายได้ยังไงฉันก็แบบ ไม่จริงอ่ะฉันไม่ได้คุยกับคนนั้นเลยแล้วฉันก็ไม่ได้พูดกับคนนั้นเลยแล้วก็เขาก็อายุน้อยกว่าแล้วเขาก็เป็นเด็กมันไม่ใช่สเปกอะทุกคนเข้าใจปะแล้วเราจะไปทะเลาะกับคนนั้นเรื่องผู้ชายได้ยังไงอ่ะ เข้าใจปะแล้วผู้ชายคนนั้นอ่ะ เขาก็มีกิ๊กไปทั่วเลยแล้วใครจะไป ก็รู้สึกจนถึงทุกวันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาเกลียดอะไรเราเราอาจจะทำไม่ดีกับเขา มั้ง อาจจะ แบบว่า ทำนิสัยไม่ดีทั้งโดยที่ไม่รู้ตัวแต่เขาก็ไม่ได้พูดส่วนเราก็ไม่ได้ถามว่าเขาเกลียดอะไรหนูคะแบบพี่ไม่พอใจอะไรหนูแต่สุดท้ายแล้ว ก็ ให้มันผ่านไปแล้วเขาก็ ออกแต่ไม่รู้ว่าเขาลาออกเพราะอะไรนะไม่รู้เหมือนกัน แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่า เขาอาจจะเกลียดเราจนเขาไม่อยากมองหน้าเราก็ได้ เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรนะเพราะว่า ในท้ายที่สุดแล้วอะ เราอะทำงานใช่ไหมเราไปทำงานอะก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้ว ใช่เราไม่ต้องไปแคร์ไปสนใจว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบเราเราทำหน้าที่ของเราให้ดีอย่าให้คนอื่นมาว่าได้ แล้ว ก็ชีวิตเราจะมีความสุขขึ้น เพราะว่าจิตใจคนเราไม่เหมือนกัน ใช่แต่ว่าเอาตรงๆนะก่อนที่เราจะ มาพูดมาเล่าแบบนี้ให้ฟังอะตอนนั้นอะรู้สึกไม่ดีมากรู้สึกแบบหนักใจ หนักใจสุดๆหนักใจแบบพี่เขาเป็นไรอะทำไม เขาถึงไม่ยอมพูดกับเราทั้งๆที่ เราก็ยังไม่ได้หรือว่าเราเอาเรื่องเขาไปนินทากับคนอื่นหรอก็ไม่เคยพูดเรื่องเขากับใครเลยนะ และพี่เขาก็ไม่มีเรื่องอะไรให้คุยด้วยนะแบบ ความลับเขาอะเราไม่มีความลับของเขาและไม่เคยพูดเรื่องของเขาไง ก็เลยรู้สึกว่า ความลับของเขาเราก็ไม่เคยรู้ แล้วเขาก็ไม่เคยเล่าให้เราฟัง แล้วเขาเกลียดเราเพราะอะไร ถ้าจะบอกว่าเพราะว่าเราอาจจะไปเล่าเรื่องของเขาความลับของเขาให้คนอื่นฟัง แต่เรื่องของเรื่องคือเราไม่รู้ความลับของเขา เราจะไปเล่าเรื่องเขายังไง ใช่ไหม พูดแบบยาว ถ้าใครฟังไม่ทันอ่ะ ก่อนหน้านี้ แต่จะพยายามตัดให้ มันฟังเข้าใจนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าใครฟังไม่ทันก็ ลบ กลับย้อนกลับไปดูได้ เพราะ ทุกคนจะสังเกตว่าคลิป ของเรานะคะ น้อยมากจะเล่าเรื่องแต่วันนี้ อยากเล่าจริงๆ อยากเล่าแบบเป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องๆที่แบบว่าไปทำงานแล้วแบบ จะอะไรอย่างเงี้ย จะทำยังไงดี อึดอัดในที่ทำงาน ไม่อยากทำ คนนี้เกลียดเรา เราเกลียดคนนี้อะไรเงี้ย ทุกคน ทางออกที่ดีนะ ทำงานของตัวเองให้ดี ทำงานของตัวเองให้ดี ทำให้เสร็จ แล้วอยู่กับตัวเอง อย่างเรา เหมือนเรา อย่างเช่นเราใช่ไหม ก็เหมือนที่เราบอกว่า ทำงานของตัวเองเสร็จแล้วก็นั่งเล่น ใช่ไหม อย่าไปแคร์ อย่าไปแคร์เยอะ เพราะเราไปหาเงิน เราไม่ได้ไปหาเพื่อนนะทุกคน เข้าใจไหม ความจริงอะทุกคนบอกว่า อุ๊ย แต่หนูตอแหลไม่เป็นค่ะ ไม่ใช่ตอแหล มันเป็นการระงับอารมณ์ เก็บสีหน้า ในเขาเรียกว่าอะไรอะ ในสังคม จริง หนูตอแหลไม่เป็นค่ะ หนูไม่อยากทำแบบนี้นะคะ เกลียดก็คือเกลียด หนูไม่อยากร่วมงานกับเขา แต่ถ้าเราเกลียดใครสักคน เราเกลียดคนทั้งโลก เราเกลียดบริษัทนี้ แต่เขาให้เงิน 50,000 แต่คุณบริษัทนี้ดีมากเลย เขาให้เงิน 20,000 อ่ะ เรามีหนี้อยู่เดือนละ 40,000 เดือนบริษัทเนี้ย หนูไม่ชอบค่ะ คนร่วมงานของเขา เขาให้เดือนละ 50,000 นะ แต่หนูไม่ชอบเลยค่ะ การทำงานที่นี่ หนูไม่ชอบ เขาก็ไม่ชอบหนูค่ะ หนูไม่อยากทำ แต่ที่เนี่ยนะ ให้เงินเดือน 25,000 แต่เขาดีมากเลยค่ะ เขาดีทุกอย่างเลยค่ะ แต่นี่มี 40,000 นะทุกคน ทุกคนอย่าลืม ใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบประมาณว่าเราต้องทนอยู่ กับ 50,000 ถึงจะไม่ถูกใจ ถึงจะไม่ได้ สบายใจ แต่ 50,000 นั้นน่ะ สามารถเอามาใช้หนี้ของเราเดือนละ 40,000 ได้ทุกคน ใช่ นี่ก็คือการวิธีการจัดการของเราที่ดีสำหรับเรานะ สำหรับเราเราคิดว่า อดทนไว้ ทำงานตัวเองให้ดี แล้วก็ เดินหน้าต่อไป อย่าไปยอมแพ้ เขาปั้นหน้าได้ เราก็ปั้นหน้าได้เหมือนกันทุกคน อย่าไปคิดเยอะนะคะทุกคน อย่าไปคิดว่า อู้ หนูเป็นเจนนั้นเจนนี้ หนูไม่ทนหรอกค่ะ ไม่ใช่นะทุกคน จริงอยู่เราไม่ควรที่จะอดทนกับอะไรที่แบบ นี่ แต่ทุกวันนี้คือข้าวยากหมากแพงเงินสำคัญ แต่ว่าถ้าใครหาเงินได้แบบว่าโดยที่ไม่ต้องพึ่งบริษัทไม่ต้องไปรอดูสีหน้าใครหรือว่าไม่ต้องไปเก็บอารมณ์เพื่อเงินเดือนเยอะๆก็ทำไปค่ะ จริงๆ ทุกวันเนี้ย ก็การหาเงินอ่ะโดยมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานของคนอื่นหาเงินได้ด้วยตัวเองเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ แต่ถ้าหนี้เยอะ ฟรีแลนซ์บางเดือนเงินเดือนไม่เท่าเดิมนะทุกคนต้องเข้าใจด้วย ทุกคน เราว่าคลิปนี้มันพอจะนานมากมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะลาไปก่อนสำหรับ สุกี้ตัวนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเก็บไว้กินในมื้อต่อไปนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบอยากให้เล่าเรื่องแบบนี้หรือว่าให้พูดในคลิปเยอะๆแบบนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะอยากจะให้เล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับชีวิตประจำตัวของเราชีวิตที่เราเคยเจอคนแบบไหนแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหตุการณ์ในชีวิตต่างๆมาสามารถมาแชร์ได้นะคะถ้าใครอยากให้เราแชร์เรื่องอื่นๆด้วยนะคะก็คอมเมนต์ได้นะคะเผื่อเราจะมีอะไรมาเล่าในคลิปหน้านะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ไป